พี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันที่ดีที่เราจะมานั่งตระหนักคิดกันจริงๆถึงการทำงานที่สำคัญมากชิ้นหนึ่งตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่มาจนถึงก้าวไกล ตั้งแต่วันที่เราก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ ไม่รู้ว่าหลายท่านยังจำคำนี้กันได้หรือเปล่าว่าในวันที่เราเดินเข้าสู่การหาเสียงเลือกตั้งครั้งแรกของพวกเรา สิ่งที่เราตั้งเป็นเป้าหมายว่าประเทศไทยที่เราอยากเห็นเป็นแบบไหนคือคำว่าอะไร วันนี้อยากจะพูดให้ฟังอีกครั้งนะคะพรรคอนาคตใหม่นำเสนอว่าประเทศไทยที่เราอยากเห็น คือประเทศไทยที่คนไทยเท่าเทียมกัน ประเทศไทยเท่าทันโลก ความหมายของคนไทยเท่าเทียมกันซึ่งเป็นวรรคแรก คืออะไรคะ มันเป็นความฝันที่เรียบง่ายที่สุดค่ะ คนทุกคน เกิดมาไม่ว่าจะมีสีผิว เชื้อชาติ เพศความเชื่อแบบไหน ต้องมีศักดิ์ศรีเสมอหน้ากัน เป็นประชาชนเป็นมนุษย์อย่างเท่าเทียมกัน แต่ความฝันที่เรียบง่ายนี้ยังไม่เคยเป็นจริงในประเทศไทยของเรานั่นจึงเป็นภารกิจที่สำคัญมากของพรรคอนาคตใหม่ จากวันนั้นผ่านอะไรมามากมายนะคะ5ปีผ่านไปกับ4ปีในสภาเราผ่านอะไรบ้าง เป็นความทรงจำที่อาจจะเรียกว่า มีความเจ็บปวดมากกว่าความสวยงาม เราผ่านวันแรกในสภาที่การพยายามที่จะมีรองประธานสภารองนะคะไม่ใช่ประธานสภารองประธานสภาหญิงเป็นครั้งแรกของประเทศไทยถูกหัวเราะเยาะบอกว่าเหตุผลอะไรทำไมถึงต้องมีรองประธานสภาหญิงคนแรกไม่เห็นจะเข้าใจเลยทุกอย่างเป็นไปตามโควต้าของพรรคการเมือง เราผ่านวันที่ พี่ก๊อฟธันวารินทร์สุขพิสิทธิ์ ผู้แทนราษฎรสัดส่วนความหลากหลายทางเพศของพรรคอนาคตใหม่ ถูกเรียกว่านายธันวารินทร์สุขพิสิทธิ์ตอนเดินไปโหวตประชุมสภา แล้วก็ถูกผู้แทนราษฎรในสภา โห่ใส่ เพราะว่านายธันวารินทาลิปสติกสีแดงและใส่กระโปรง เราผ่านวันที่ ผู้แทนราษฎรของพรรคอนาคตใหม่ ถูกขอถ่ายรูปถูกโอบเอวถูกโอบไหล่ ที่หน้าห้องประชุมสภาสถานที่ซึ่งควรจะเป็นสถานที่ของความเท่าเทียมและตระหนักถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์มากที่สุด เราผ่านวันที่ ร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียม ไม่สามารถผ่านทันวาระนี้แม้ว่าจะกลายเป็นวาระหลักที่ประชาชนทั่วประเทศเรียกร้อง เราผ่านสิ่งต่างๆมากมาย ที่ตอกย้ำว่าภารกิจของอนาคตใหม่ ยังไม่สำเร็จ และยังคงเป็นภารกิจของพรรคก้าวไกลที่จะต้องทำให้สำเร็จ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการเลือกตั้งที่จะมาถึงและการเลือกตั้งครั้งถัดๆไป เวลาที่ พรรคการเมืองต่างๆพยายามจะพูดถึงการตระหนักถึงความสำคัญของความเสมอภาคทางเพศ ชอบพูดถึงเรื่องอะไรกันคะ ชอบก็เลยอยากจะพูดบ้างเราชอบพูดถึงเรื่องของจำนวน ผู้สมัครสสใช่ไหมคะ เราชอบพูดถึงจำนวนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหญิงใช่ไหมคะ ว่ามีอยู่ในสภามากน้อยเท่าไหร่ เป็นตัวเลขที่หลายๆคนต้องพูดให้ติดปากนะคะคุณพิธาก็คงจะต้องได้ฟังมาแล้วในหลายวาระหลายโอกาสในการเลือกตั้ง 2562 สภาผู้แทนราษฎรของไทยมีผู้หญิง เพียงร้อยละ 14 เมื่อเทียบกับสัดส่วนของโลกเฉลี่ยที่ร้อยละ 24 ก็เห็นแล้วว่ามีปัญหาหนักขนาดไหน เมื่อมาถึงพรรคการเมืองพรรคอนาคตใหม่ก็มักจะถูกถามว่าเรามีผู้สมัครสสผู้หญิงกี่คน มีผู้แทนราษฎรผู้หญิงที่ได้เข้าไปสู่สภาจริงๆกี่คน ก็ต้องท่องกันเป็นนกแก้วนกขุนทองนะคะในฐานะโฆษกพรรคอนาคตใหม่ก็จะต้องพูดว่า ผู้แทนราษฎรหญิงของพรรคอนาคตใหม่ มี14คน พูดตัวเลขนี้ออกไปปุ๊บ ก็เป็นบาดแผลในจิตใจของดิฉันมากนะคะ ไม่รู้ว่าใครตระหนักไหมว่าตัวเลขนี้มีปัญหาตรงไหน เมื่อเราพูดตามคำนำหน้าบัตรประชาชนผู้แทนราษฎรหญิงของพรรคอนาคตใหม่ มี14คนค่ะ แต่ใน14คนนั้น เขามี gender ที่เป็นผู้ชายและเป็นผู้ชายข้ามเพศถึง2คน เวลาเราพูดว่าเรามีผู้แทนราษฎรหญิงของพรรคอนาคตใหม่หรือสื่อรายงานว่ามีผู้แทนราษฎรหญิงของพรรคอนาคตใหม่14คน คุณเอาผู้ชายข้ามเพศ2คน ไปอยู่ตรงไหน และคุณเอาผู้มีความหลากหลายทางเพศที่เป็น LGBTIQ ที่ยังมีอีก2คนในพรรคอยู่ตรงไหน นี่คือปัญหาของการพูดถึงตัวเลขนะคะ ในวันนี้สื่อเริ่มทำแล้วค่ะ พรรคก้าวไกล vs พรรคอนาคตใหม่สมัยพรรคอนาคตใหม่มีการส่งผู้สมัครเขตที่เป็นผู้หญิง กี่คน ร้อยละ 16ค่ะอดีตโฆษกตอบให้นะคะยังจำได้อยู่ ในวันนี้ ยังไม่ครบ400เขตนะคะแต่ว่าไปสอบถามทางพรรคก้าวไกลมาแล้วว่าในวันนี้ยังไม่ครบ400เขตเกือบจะครบละ แต่คุณมีว่าที่ผู้สมัครสสที่เป็นผู้หญิงกี่คน เป็นร้อยละ18ในวันนี้เพิ่มขึ้นมาร้อยละ2นะคะ พูดถึงตรงนี้ปุ๊บ เกิดปัญหาอีกเช่นเดียวกันค่ะ เป็นความเจ็บปวดในจิตใจเวลาพูดว่ามีผู้สมัครชายเท่าไหร่มีผู้สมัครหญิงเท่าไหร่ดิฉันก็ถามทางพรรคก้าวไกลว่าอันนี้ ตอนที่เขากรอกใบสมัครถามเพศเขาเหรอคะหรือว่าทำยังไง ก็ดีใจขึ้นมานิดนึงนะคะว่าทางพรรคก้าวไกลตอบว่า ไม่ได้ถามเพศผู้สมัครครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยข้อมูลตามบัตรประชาชนแล้วก็ตามที่ต้องกำหนดต้องระบุส่งไปสำหรับกกต.ก็ยังดีนะคะไม่ต้องมานั่งติ๊กเพศกันว่าตกลงเป็นเพศอะไร แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่ค่ะ18%ที่เป็นผู้สมัครผู้หญิงเราทราบไหมคะว่าตกลง เป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศเท่าไหร่แล้วผู้มีความหลากหลายทางเพศอยู่ตรงไหนในสัดส่วนระหว่างผู้หญิง18%และผู้ชายก็คือที่เหลือ ดิฉันได้ไปคุยกับผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสสของพรรคก้าวไกลมาหลายคน ว่า เอ๊ะ ตกลงเราควรจะมีหรือไม่มีนะที่เราจะบอกไปเลยว่าเรามีผู้สมัครที่เป็น LGBT เท่าไหร่ หลายคนตอบว่ายังไงทราบไหมคะ ไม่กล้าบอกว่าตัวเอง เป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศเพราะว่ากลัวเสียคะแนนในพื้นที่ เรื่องนี้ก็ทำให้เราตระหนักถึงปัญหามากยิ่งขึ้นจนทำให้ในวันสตรีสากลวันนี้ ทางพรรคก้าวไกล ทำวงเสวนานี้ที่ไม่ได้ชื่อว่านโยบายเพื่อผู้หญิงหรือการพูดเพื่อผู้หญิง แต่คือการพูดเพื่อคนทุกเพศว่าทุกเพศคือคนเท่ากัน เราเฝ้ารอที่จะถึงวันที่ไม่ว่าจะเป็นผู้แทนราษฎรเพศไหนความเชื่อแบบใด ปฏิบัติต่อทุกคนอย่างเท่ากันและได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกัน ผู้แทนราษฎรที่มีเพศสภาพเป็นผู้ชายข้ามเพศอาจจะพูดอภิปรายเรื่องงบกลาโหมก็ได้ ผู้แทนราษฎรที่เป็นผู้หญิงที่ชอบคนที่มีเพศตรงข้ามกับเขาอาจจะอภิปรายเรื่องสันติภาพชายแดนภาคใต้ก็ได้ เพราะในวันนั้นไม่ใช่มีแค่ผู้หญิงที่จะพูดถึงแค่เรื่องของสิทธิผู้หญิงหรือสิทธิความหลากหลายทางเพศไม่ได้มีแค่ผู้ชายที่จะพูดเรื่องนี้แต่ทุกคนผู้แทนราษฎรในฐานะผู้แทนของราษฎรทุกคนจะต้องมีความตระหนักและพูดถึงเรื่องนี้ได้ทุกคนในฐานะสิทธิพื้นฐานและหลักการพื้นฐานของประเทศนี้ไม่ใช่แค่ของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง และวันนี้เรารู้สึกภูมิใจที่จะได้นำเสนอวงเสวนาที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นวงเสวนาที่เราจะมาพูดคุยกันถึงนโยบายที่ไม่ใช่แค่เพื่อเพศใดเพศหนึ่งแต่คือนโยบายที่จะบอกว่า ไม่ว่าเพศไหนก็เป็นคนเท่ากันวันนี้มีเพื่อนมาร่วมพูดคุยกับเราอีก3ท่านนะคะขอเชิญทุกท่านเลยค่ะเชิญค่ะ เชิญเลยค่ะเดี๋ยวทีมงานเขาเอาเก้าอี้มา ได้ไหม อาจจะต้องเอาอันนี้ของ สายไม้ค่ะสายไม้ค่ะ สายไม้ค่ะ สายไม้